นี่เป็นเสียงเครื่องหนึ่งจุดเก้านะฮะ
สวัสดีครับ เรามาดูรถกระบะแคปพร้อมใช้งานอีกคันนะครับ TOYOTA mighty x ตีโป่งหน้าหลังมานะครับ รถปี เก้าเจ็ด เครื่องยนต์ดีครับผม ไม่มีไอน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำไม่ดัน คัสซีสวยทั้งสองเส้นนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ภายในสวยครับ มีตำหนิบ้างนะครับ ตรงแคปหลัง เบาะอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามการใช้งาน แอร์เย็นเครื่องเสียงมีพร้อมฟังนะครับ พวงมาลัย power เอกสารชุดโอนครบ ราคาคันนี้เปิดขายที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรผมวางไว้ให้แล้วเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ